โอ้ยรอบนี้ดูดีๆเด้อช่วยกันดูเด้อ ช่วยพี่จับนกด้วย ดำไหนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
แปด แปดมาลูกมา ดูมันดูมันแปด ดูมันดูมันดูลมลม เออ ไอ้ดำอยู่ไหนวะอ๋อไอ้ดำมีอยู่นู่น
นี่ไอ้ดำเนี่ยที่บอกแล้ว
ไหนดำไหน
นี่ไอ้ดำอยู่ไอ้ดำ ไม่ได้บ้าบินนะแต่ไม่ได้บินนาน ปล่อยให้ปล่อย นกกูยังไม่ลงเลย
อ้อมไปหลังวัดคู่หนึ่งนะเนี่ยคอกอะไอ้ดำอะ ไหน มันมีหลังวัดคู่หนึ่งนะ อ๋ออยู่นี่แล้ว
ชอบนะชอบคอกเล่นลงนะ
เฮ้ยแต่ต้นดูโซ่ให้ผมหน่อยพันกันหมดแล้วไปไหนแล้ววะ อ๋อนั่นไง
เร็วมาเร็ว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 อุตส่าห์มาเร็ว มามามาเร็ว เร็ว มาพอแล้วเร็ว อุตส่าห์มาเร็ว มานี่เร็ว
มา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 ดำมา
เร็ว
มามามาลงคอนลูกเก่งมาก